ก็คืออย่างน้องไนท์เนี่ยเขาเรียกว่าสืบทอด
สืบทอด
สืบทอดก็คือสอนไงสอนนำพาคนสู่การปฏิบัติไง
ทำไมไม่บวชเณรวะ
ก็ผู้ที่ดูแลศาสนาก็มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
เข้าใจทำไมไม่บวชมีโครงการบวชเณรไหมมีแนวทางบวชเณรไหมหรือว่ายังไง
ก็เคยถามอยู่ประเด็นเนี้ย
เขาว่าไง
น้องไนท์บอกว่าเป็นเณรใช้ฤทธิ์ไม่ได้
ฮะเป็นเณรใช้ฤทธิ์ไม่ได้ คนก็มองว่าแต่ก่อนศาลสั่งห้ามแบบมีการเชื่อมนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้มันเหมือนมาแบบรูปแบบใหม่เป็นการไปทำบุญที่นั่นเทียบบุญที่นี่อีกอ่ะมันก็วิธีการมันไม่ต่างกันอย่างเงี้ย
คือทำ
มองยังไงอ่ะ
มันมีคำว่ามิชอบไง โดยมิชอบไง นึกออกไหม
คอมเมนต์ได้เลยนะ
มันมีคำว่า
โดยไม่ชอบคือ
แสวงหาผลประโยชน์
ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นอ่ะ
โดย ได้ทีนี้ไอ้คำว่าโดยไม่ชอบ มันจะมีตัวหัวเชื้อมันมาจากคำว่าเชื่อมจิต แล้วเชื่อมจิตเนี่ย มติเถรสมาคมโดยผอ.พุทธเนี่ยเสนอความเห็นไป ว่าเชื่อมจิตมันไม่มีในพระไตรปิฎกพอมัน
ครับ อ่า
ไม่มีแล้วเอามาสอนเขาก็บอกว่า อันเนี้ยมันเป็นการ ไม่มีหลักฐานยืนยันทางพระไตรปิฎก เมื่อไม่มีแล้วเอามาสอนในหลักทางพุทธศาสนามันเป็นคำว่ามิชอบ
อย่าไปถามถึงสภาทนายความสภาทนายความเข้ามาแล้วอย่าไปถามถึงผมก็โดนไป4 ใบแล้วโดนร้องอ่ะอย่าไปถามถึง ต้องฟังคนละมุมจะได้เข้าใจกันมันจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วสังคมจะได้แยกแยะออกจะได้ฟังเอ้ยฝ่ายนี้พูดดีเอ้ยฝ่ายนี้ไม่ได้ฟังฝ่ายนี้ฟังหน่อยสิว่าเขาเป็นยังไงบ้างเราจะได้เข้าใจเขาบางทีเราอยากให้เขาเข้าใจเราแต่เรายังเข้าใจเขาหรือยังเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะว่าเขาเป็นอะไรเขาป่วยหรือเขาฟุ้งซ่านไหมหรือเขาเอ้ยมันก็จ้าจะใช่นะอย่างเงี้ยก็ได้จะได้มันคนละโลกโอเคโอเคไหมโอเคนะ FC โอเคนะ โอเคยังโอเคยังอึ๊บอึ๊บก่อนอึ๊บก่อนอึ๊บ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  โอเค อ่ะพี่เชิญ
ตอนนี้เป็นความรู้ไงเป็นความรู้
ใช่มันไม่เหมือนกันไง
ในการที่ศาลสั่งเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบภายนอกก็คือ
อันนี้ลงนะเดี๋ยวจะหมดนะเชิญนะฮะ
องค์ประกอบภายนอกก็คือแตะหน้าผากแล้วไปจัดคอร์ส
อ่า
ภายในคือโดยไม่ชอบ
อ่า
ก็คือแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบคำว่าโดยไม่ชอบคืออะไรคือ
ครับ
คำว่าเชื่อมจิตเนี่ยมันมีมติ424
อืม
ที่ผอ.พุทธเสนอความเห็นไปที่มเถรสมาคมว่า7ข้อนะมันจะมีข้อหนึ่งคือเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกแล้วก็คำสอนในลักษณะแบบนี้คือมันเป็นเขาจะมีคำเสนอของผอ.พุทธเลยตรงนั้น
ครับ
มากับที่กิจกรรมเนี่ยมันไปขัดกับตรงนั้น พอไปขัดตรงนั้นมันก็เลยคำว่าโดยไม่ชอบ
อ่า อ่า
โดยไม่ชอบแล้วก็องค์ประกอบภายนอกเนี่ย มันไปสอดคล้องกันแต่มันมีอีกข้อหนึ่งเป็นเจตนาพิเศษ ต้องมีเจตนาพิเศษด้วยคือแสวงหาผลประโยชน์มันก็จะไปต้องด้วยมาตรา26ไง
อ่า
แสวงหาผลประโยชน์จากเด็กโดยไม่ชอบ
อ่า
แต่ถ้าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กโดยชอบ มันก็ไม่ผิด อย่างเช่นเอาเด็กไปเป็นดาราเนี่ย
ไม่ผิด
ไม่ผิด อันนั้นโดยชอบไงคือกฎมันไม่ผิดมันไม่ได้ขัดต่อกฎหมายข้อไหน
เอาแสดงว่าที่เอาเด็กมาหาเงินแบบนี้มาเชื่อมจิตผิด
อันนี้คือจะอันนี้ก็คือในวาระนั้น ศาลมองว่าผิดแต่เมื่อมันมีหลักฐานใหม่ในการวินิจฉัยเรื่องของมติเถรสมาคมเนี่ยว่าไอ้ตรงนั้นมันไม่มีใครชี้มันก็ต้องมีการทำขึ้นไปใหม่ แม้เขาไม่มีการยื่นใหม่ ทางนี้ก็มีแผนจะยื่นให้ศาล วินิจฉัยใหม่อยู่แล้ว
ว่าอันเก่า วินิจฉัยผิด
ถูก
โอ้
ไม่ใช่ว่าวินิจฉัยผิดท่านวินิจฉัยถูกอยู่แล้วแต่
คลาดเคลื่อนหรือว่าไง
เมื่อมีพยานหลักฐาน
อ๋อใหม่ จะให้กลับคำวินิจฉัยนั้น
ถูกก็ตามพรบอันนี้ตามกฎหมายเลย
เออ
อันนี้คือตามกฎหมายเลยนะว่ากันตามกฎหมาย
เออเออ
ว่า เราก็จะมาบอกว่าเชื่อมจิตเนี่ยมันไม่ได้มีคำวินิจฉัยว่ามีหรือไม่มี
แล้วเราอันนั้นไม่รู้ล่ะอันนั้นก็หมดไปแล้วเราคิดใหม่ไหมไอ้ภาพที่มันมามันเห็นหมอบกราบไปทำบุญมีขบวนเป็นรถบัสหลายร้อยคันอย่างเงี้ยมันเป็นขบวนเป็นขบวนเนี่ยมันลักษณะเหมือนแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นลัทธิมาอีกแล้วเชื่อมจิตสองมาแบบรูปแบบใหม่มาแบบ ปิดเทอมแต่หัวใจว้าวุ่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเขาจะไม่ยื่นเหตุนี้อีกเหรอเก่งคิดได้ไหม
ทีนี้ สมมติว่ายื่นเหตุเนี้ยมันก็จะต้องดูว่าเขายื่นตามมาตราไหน
เออ
ถ้าสมม
แต่คิดว่าเขาจะยื่นไหมอ้าว
ติว่ายื่นตามมาตราเดิมว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กโดยไม่ชอบเนี่ย
ก็โต้
ก็ต้องดูว่าไอ้พฤติการที่ว่าพา กันไปทำบุญเนี่ย
ครับ
มันไปขัดกฎหมายข้อไหน
อ่า
ทำบุญทำทานถวายพระป่าเนี่ยขัดกฎหมายไหม
เออ
ถ้าไม่ขัด มันก็เป็นกิจกรรมที่มันไม่ได้ขัดต่อกฎหมาย
ครับ
พอไม่ขัดต่อกฎหมายแล้วเขาจะอ้างว่านำเด็กไปร่วมกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเนี่ย
อืมแต่
มัน
มันก็ดูลักษณะเป็นการเบี่ยงบาลีอย่างเงี้ยจะเลี่ยงบาลี
ไม่ใช่เรียนบาลีดิ ตอนแรกบอกเชื่อมจิตผิดเขาไม่เชื่อมจิตแต่ที่ไปทอดพระป่าเนี่ยมันไม่ใช่เชื่อมจิต
อ่า ก็นั่นไงแต่ว่าจะทอดผ้าป่าลักษณะแบบนี้ไปกราบไปการไปอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะควรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอ้างคิดว่าเขาจะเอาอีกไหมอ่ะ
เราทอดพระป่าไม่ควรยังไง
ไม่รู้เห็นกราบกันน่ะหรือว่ายังไงอ่ะจะตอบคำถามนี้สังคมยังไงอ่ะ
ทีนี้ประเด็นว่าไปทอดพระป่าแล้วไป ให้ นำเด็กไปเดินแล้วให้ผู้ใหญ่กราบ
ใช่เอาดอก
แต่ว่า
ไม้ให้กันอย่างเงี้ยมันกระไรกระไรอยู่นะ
เอาดอกนี้ว่าการที่เด็กไปยืนตรงนั้นแล้วผู้ใหญ่กราบเด็ก
อ่า
อย่างนั้นกราบ พระเจ้า อะไรนะอย่างนั้นกราบไอ้กุมารเอา
ไม่แต่ผมไปกับอาจารย์เบียร์นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะไปกับอาจารย์เบียร์นี่ก็ห้ามนะห้ามเลยพูดเลยห้ามกราบไหว้แต่มันบางมันยังมีหลุดนะที่เขาก้มเขาก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านเป็นหน้าม้าไหมหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่ว่าบางทีมีหลุดบ้าง
เอางี้เฉพาะช็อตนี้ก่อนเฉพาะช็อตที่ว่า ผู้ใหญ่กราบเด็กเนี่ย
อันนั้นน่ะกราบกันเองหรือว่าเตรียมกันมาหรือคอนเทนต์วะ
ไอ้ตัวนี้มัน เอาเฉพาะองค์ประกอบภายนอกที่เห็นภาพก่อน
เอ้ย
ผิด
หรือว่า
กฎหมายข้อไหนนี่ก่อน
หรือว่าเดี๋ยวก่อนหรือว่าคุยกันมาบนรถ
ไม่ใช่ผิดกฎหมายข้อไหนก่อน
มันไม่ผิดหรอกแต่มันไม่ควรไอ้ผู้ใหญ่กราบไหว้เด็กไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือว่ามันควรไม่ควรไอ้ผิดกฎหมายมันไม่ผิดแต่มันควรไม่ควรหรือว่ามีการพูดคุยมากันตั้งแต่บนรถไหมสีทรงสีเชื่อก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบถึงปุ๊บเราต้องฉากนี้เลยนะมาอย่างนี้เลยนะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าก็น่าคิดนะพี่
คือปีนี้2565
มัน65เนี่ยมัน68พี่
68
เออเอา
ทีนี้ คนที่ไปเนี่ย อายุก็อยู่ประมาณ ระหว่าง30กว่าถึงประมาณ50-60
50 60อ่ะกลุ่มใหญ่
ได้ ทุกคนเนี่ย ทุกคนนี่มีโทรศัพท์ใช้กันทุกคน
มีอ่ะ
แล้วก็อ่านภาษาไทยออกทุกคน
อืม
มีเรียน ขั้นพื้นฐานกันมาทุกคน
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวเขาด่าแรงนะวันนั้นน่ะ บอกว่าไม่ได้หมายความว่าเรียนสูงแล้วจะไม่โง่นะพี่ธรรมราชเขาด่าแรงนะ
กิน ก็นี่ไงทีนี้เราก็จะมาคัดแยกว่าคนที่เห็นแบบนั้นน่ะคือคนที่ไม่ชอบ
เหรอ
แต่คนที่เขาไม่ชอบเนี่ย เขาไม่ได้ไปนั่งกราบบนหัวคนไม่ชอบไง
เหรอ
เขาก็มันเขากราบแล้วจะมาบอกเอาสมมติเนี่ยเห็นไปเห็นเขากราบว่าเฮ้ยไปกราบทำไมถ้าไปบอกเขากันแล้วเขาด่าที่นี่มาทำไมอ่ะ
เหรอก็เงินใครเงินมันอ่ะเนาะเชื่อใครเชื่อมันอ่ะเนาะชอบใครชอบมันอ่ะเนาะ
เนี่ยสมมติที่ไปวันนั้นน่ะเห็นเขาพอเดินมาปุ๊บแล้วคนนั้นเขากราบกันนะแล้วเราไปบอกเฮ้ย พวกป้าพวกทำมันอย่างนั้นทำไมอ่ะ ก็เขาหันมาด่าอย่างนี้ทำไงอ่ะ
เอาไม่ใช่สิบางทีมันจะไปปล่อยกันอย่างนี้เหรอสังคมอ่ะอีกคนนึงไม่มีความสามารถอีกคนนึงสติไม่ดีอีกคนนึงยังไม่อยู่ในที่เจริญบางคนนับถือศาสนาบางคนนับถือผีอยู่บางคนต้มยากินบางคนเขามีหมอวิทยาศาสตร์แล้วเราจะไม่สอนเขาเหรอ มีโรงพยาบาลหมอเราจะปล่อยให้ประชาชนเนี่ยไปต้มยาหม้อกินกันเหรออย่างนั้นเหรอ
คือสังคมไทยเนี่ยกำลังมองคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นคนกลุ่มที่ เหมือนไม่มีความรู้งมงาย คนที่แบบเหมือนว่าเขาโง่
เหรอมองกันอย่างนั้นเหรอ
แต่กับคนที่ผิดศีลจริงๆเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยกลับมองว่าคนพวกนี้คือเป็นเรื่อง ปกติพื้นฐานที่คนทั่วไปเขาก็ทำเป็นเรื่องปกติอย่างเช่น ไปนั่งตอกเหล้ากันเป็นข้ามวันข้ามเป็นกินเหล้ากัน
แล้วได้ถามไหมว่าเอ้ยทำไมป้าไปไหว้ป้าศรัทธาหรือยังไงหรือเชื่ออะไรอย่างเงี้ยถามกันไหม
ก็ไม่ได้ไปถามเขาหรอก เพราะว่าเราก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นไปทอดผ้าป่า
เหรอ
แต่คนที่เขามองเขาจะโฟกัสเรื่องเดียวเขาไม่ได้มองว่าไปทอดผ้าป่าไปทำบุญไปอะไรถวายสังฆทานเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเขาไปโฟกัสแต่ไอ้กราบเนี่ยมีปัญหากับเรื่องกราบของ
มันไม่สมควรไงมันคนมันดูไอ้ไปทำบุญไม่ได้ว่าหรอกไอ้รถรถหลายคงหลายคันก็ไม่เป็นไรเป็นกลุ่มที่ทำบุญแล้วเราก็เห็นแต่ประเด็นคือกราบนี่มันคืออะไรมันคอนเทนต์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงมันน่าสนนะน่าคิดนะ
โอ้ยใครก็จะไปคอนเทนต์
ไม่รู้ล่ะมาชุดสีเดียวกันเสื้อชมพูไอ้เสื้อสีม่วงลงรถนะไปถึงหน้าฉากนี้นะแบ่งทางอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
แล้วจะทำเพื่ออะไรอ่ะ
จะไปรู้ได้ไง
นั่นน่ะเขาแล้วก็จะทำเพื่ออะไรทำคอนเทนต์เพื่ออะไร คือมันเป็นเรื่องของเขาอ่ะ แต่เราไม่ก้าวล่วงอ่ะตรงนั้นอ่ะ เป็นเรื่องของ
เหรอแต่ว่าไม่พี่ไม่ถามใช่ไหมว่ากราบเพราะอะไรอย่างเงี้ยไหว้เพราะอะไรอย่างเงี้ยผมถามนะผมไปกับอาจารย์เบียร์ผมก็ถามนะว่าเอ้ยทำไมมากับอาจารย์เบียร์เขาก็บอกว่านู่นนี่นั่นเขาก็มีเหตุผลของเขานะ
คนนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ถามไหม
อย่างของอาจารย์เบียร์คนที่เขาต่อต้านเขาก็มองว่าเป็นด้อมทุยไง
เออด้อมทุย
ใช่ไหมเขาก็พูดเขาก็ไม่เห็นด้วยก็มี
อ่าใช่
เหมือนกัน แม้แต่ ครูบาอาจารย์อีกสายหนึ่งสายอื่นเนี่ยก็ยังมีคนต่อต้านก็คนไม่เห็นด้วยก็มี แต่ของเคสเนี่ยมันเป็นเรื่องของเด็ก มันก็เลยเป็นเรื่องที่แปลก
มัน เราก็เห็นมีสังคมวิพากษ์วิจารณ์ตามข่าวไปอ่ะต่อไปนี้ ในฐานะที่พี่เป็นทนายจะกำชับไหมว่าต่อไปไม่กราบแล้วหรือว่าจะเอาไม่เป็นไรอยากกราบก็กราบ
ครับ ก็แล้วแต่เขามันเป็นสิทธิ์ของเขากราบเนนผิดไหม
ไม่มีห้ามใช่ไหม
กราบเนนผิดไหม
ได้บอกกันไหมว่าเอ้ยมันไม่ควรนะเข้าใจว่าเอ้ยรักไม่รักไอ้นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่ว่ามันควรไหมเงี้ยได้สอนกันไหม
เนน เป็นเด็กไหม เนนเป็นเด็กไหมเนน
เนนก็เป็นเด็กแต่ประเด็นคือเขากราบกันเพราะศีล10ศีล8ศีล5มันต่างกันที่ศีล
เอ้า แล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีศีลนะ
ฮะ เหรอดูดนมอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าไง
เอาแล้วก็ถามอยู่ว่าเรารู้ได้ไงว่าไม่มีศีล ก็
เหรอ
ประเด็นกับเด็กเนี่ยเนนก็คือเด็กนะ
เอาแล้วสิ
เนนนี่เป็นเด็กไหม
ใช่
อ่ะแล้วไปกราบเด็กกับผิดไหม
เอาเหรอ
เอาก็เด็กอ่ะก็เมื่อกี้ก็บอกอยู่ว่าเป็นเด็ก
อ้าวใช่แต่มันกราบผ้าเหลืองด้วยสิมันถือศีล10กันนี่ไม่ใช่เหรอศีล8ศีล10กันไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอางี้เอาที่ถามเขานะว่าเขากราบทำไม
ศีล 8
เขากราบด้วย คำสอนเด็กสอนธรรมะได้ สอนแล้วเขากระจ่างในข้อธรรมเขาก็เลยกราบ เหตุผลนี้เลย
เหรอ เออพวกมึงไม่กราบเรื่องของพวกมึงเขาจะกราบกันอย่าไปวุ่นวายเออก็ถูกนะถ้าพูดอย่างนั้นก็ถูกนะเขาจะกราบเพราะเขาศรัทธาศรัทธาใครศรัทธามันอ่ะ
เขาไม่ได้กราบสังขาร ไม่ได้กราบสังขารก็เหมือนกราบเนนนี่ไงกราบเนนคือไม่ได้กราบเนนแต่กราบพระกราบศีล อันนั้นที่เขากราบเพราะว่าน้องนายไปสอนธรรมะเขาอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะ
อ๋อเออ
เขาเลยกราบ แล้วอยู่ๆเป็นเด็กเฉยๆเขาไม่กราบหรอก ก็เหมือนเนนนี่ไงก็เหมือนเนนนี่ไงเนนนี่คือเด็ก
เออ อ๋อ เขาไม่เขากราบเพราะว่าอาจจะมีศีลมีอะไรที่มากกว่าสอนธรรมะได้เขาเลยกราบ
ถูก สอนตัวเขาอ่ะเขาอาจจะสัมผัสในตัวเขาได้เขาเลยกราบก็เหมือนเนนนี่ไงอ้าวถ้าเนนถอดผ้าเหลืองออกก็เป็นเด็ก
พี่ธรรมราชสัมผัสได้ไหมล่ะ
ถ้าดื้อ ก็มันก็มีอะไรที่พิเศษเกินกว่าเด็กธรรมดาอยู่ใน
กราบไหม
มุมมองของเรานี่นะ
กราบไหม กราบไหม
ก็ไอไปนั่นก็ไม่ได้ไปกราบกับเขาหรอก
แต่เคยกราบใช่ไหม
ไม่เคยกราบ
ไม่แน่ใจเหรือว่าไม่เคยกราบ
ไม่เคย
เอาดีๆนะเขาจะขุดภาพมาดูนะว่าเคยกราบไม่เคยกราบ
ไม่มียังไม่เคย
แน่ใจนะ
นี่
ไปเจอน้องไนท์นี่พี่ยกมือไหว้ก่อนหรือน้องไนท์ยกมือไหว้พี่ก่อนหรือเขาไม่ไหว้พี่
ยัง เจอก็ทักทายกันธรรมดา
ไหว้ไหม
ก็ ไม่ได้ไหว้ก็ น้องไนท์ก็ยกมือไหว้ทางนี้นะ
อ๋อยกมือไหว้พี่ก็รับไหว้หรือพี่ไปปุ๊บก้มไหว้ก่อน
ใช่ ก็หยอกกันธรรมดา
รอ
ก็จับพุงจับอะไรธรรมดาแต่เวลา ถามอะไรสักอะไรที่เป็นข้อแบบ ที่เป็นภูมิ
ข้ออัดข้อทำ
ตอบได้
เขาตอบได้ รอ
ญาติธรรมที่เขากราบก็เพราะตรงนี้แหละ ไปถามได้เลยเพราะเหตุนี้แหละเขากราบ
อืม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 
กับเหมือนกันกับเนนเนี่ยเนนก็คือเด็กแต่เหตุที่คนกราบเพราะว่าเชื่อว่าห่มผ้าเหลืองคือเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องแบบของพระพุทธเจ้าเขาเลยกราบพระเหลือง
ถูกต้องยูนิฟอร์ม
ที่เขากราบถ้าน้องไนท์เป็นเด็กทั่วไปธรรมดาเนี่ย ก็คือเด็กดื้อก็ตี แต่เพราะน้องไนท์เนี่ยไปพูดธรรมะที่มันเป็นอะไรที่เกินกว่าเด็ก กับเขา เขาเลยกราบตรงนี้
อืม
มันไม่มีใครไปอุปไปเตรียมให้เขากราบได้หรอก
เหรอไม่มีเตรียมนะ
โอ้เตรียมได้ถ้าคนเราถ้ามันไม่ถ้าเขาไม่ศรัทธานะเขาไม่
ถ้าไม่ถึงใจมันไม่กราบหรอกเนาะถูกไหมมันไม่นับถือกันหรอก
จะเตรียมขนาดไหนจะเตรียมขนาดไหนก็ไม่กล่าวหรอกมันไม่ใช่นี่
เหรอ
เราก็ต้องมองในมุมนี้ด้วย
คนที่เขามาด้วยเนี่ยลูกเขาเอามาส่งพ่อแม่มาส่งหรือยังไงมาเอาพ่อแม่มาส่งเขาขับรถมาส่งเขาเห็นดีเห็นงามได้ไหมลูกเขาเตือนพวกเขาไหม หรือยังไง
มันก็มี
คนที่มาด้วยอ่ะ
ก็มันก็มีหมดนั่นแหละมันมีทั้งแบบมาได้เป็นครอบครัวก็มีหรือครอบครัวเขาไม่เข้าใจก็มี
มีมีไหมแบบประเภทที่แบบครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยเขามาด่าว่าเป็นแก๊งเอาพ่อแม่เขามาต้มตุ๋นนู่นนี่นั่นอย่างนี้มีไหม
มี
มีด้วย
ก็มีเหมือนกันก็เขาก็ต้องบางคนเขาก็ต้องต่อสู้เหมือนกัน เขาก็
อ๋อเขาก็ต้องต่อสู้กับลูกกับครอบครัวเขา
ต้องต่อสู้เหมือนกัน
อืม มีเหตุการณ์อยู่นี้ในกลุ่มอยู่
มันก็มี แต่ว่า มันก็ต้องใช้ความเพียรอ่ะ
เหรอ มีการบริจาคกันไหมมีการบริจาคกันไหมบริจาคให้น้องมีค่าครูค่าขันอันนี้ซื้อให้อย่างเงี้ยอันนู้นนี่นั่นอย่างเงี้ยให้เงินกันอย่างนี้มีไหมมีให้คงให้ของอะไรที่แบบแพง
คือไอ้การ มันก็ธรรมชาติของสัตว์สังคมอ่ะ
ๆอ่า
คือเมื่อรู้จักกันมันรักมีความรักใคร่ชอบพอกัน
มีให้แบบแพงๆไหมขนมรสเลิศอะไรอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่หรอกโซ่พุงโซ่ผ้าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างไงแบบนั้นก็มีบ้าง
เหรอ
บ้างแหละมันไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่มีเลยมันไม่ใช่คนเรามันก็ต้องมีบ้างเหมือนเราไปวัดไปอะไรนี่เหมือนนี่วันที่ผมที่ไปวัดเนี่ยก็ซื้อกาแฟซื้ออะไรไปถวายพระเนี่ยมันก็คล้ายๆกันหรือเรารู้จักมักจีกันแล้วก็ซื้อของไปฝากกันเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้
มันเป็นเรื่องธรรมดา ทั่วไป
ทนายพัฒน์ก็ขยี้ทนายพัฒน์จังสงสารแกเดี๋ยวแกก็จะบอก
ก็เหมือน ก็เหมือนเนี่ยก็เหมือนอาจารย์เบียร์นั่นแหละเหมือนทิดเบียร์ล่ะ
แรง ว่าไง
ที่ ญาติธรรมเขาก็ซื้อกระโถนไปฝาก อะไรเงี้ยก็เหมือนกันซื้อรูปนู่นนี่มันเหมือนกัน
ใช่ เหรอคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา
เออ แล้วจะมียูนิฟอร์มไหมต่อไปคิดว่าจะมียูนิฟอร์มไหมที่แบบเป็นเอกลักษณ์เลยอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เขาอันนี้เป็นเรื่องอนาคต
เหรอแต่เคยมีคุยกันเรื่องยูนิฟอร์มไหม
คือ คือเนี่ยไอ้เรื่องธุรการอะไรพวกนั้นคือตอนนี้ไม่มีเวลาไปยุ่งไปคุยเลยก็จะดูให้แต่คดี
เหรอ
จะดูให้แต่คดี คือดูแค่เรื่องคดีเท่านั้นตอนนี้นะไอ้เรื่องเขาจะไอ้เรื่องเขาจะไปทำกิจกรรมไปอะไรนู่นนี่นั่นคือเป็นเรื่องส่วนตัวเลยไม่เกี่ยว
ไม่ดูอย่างอื่น ไม่ไป
ไม่ก็คือไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว
อ๋อไม่ยุ่งเกี่ยว
ไม่ช่วงนี้คืองานเยอะมากตอนนี้ คดีแค่ที่ฟ้องกันเนี่ยฟ้องกันไปกันมาเฉพาะที่นี่เป็นโจทย์เนี่ยก็เตรียมสำนวนแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว
อนาคตจะใส่กรอบเจ็ดสีไหมเขาถาม ดูมันถามแบบสิ้นคิดนะ เขาไม่มีถ้าเขามีเขาคงใส่ อันนี้คำตอบซื้อให้เขาใส่ก่อน
ใส่ ใส่อะไรนะ
กรอบเพชรเจ็ดสี
อ๋อคืออะไรอ่ะ
เขาไม่รู้จักกรอบเพชรเจ็ดสีไม่ดูเหรอพี่ไม่รู้จักจักงงเหรอเกิดคนละยุคเหรอ
อ๋อไอ้เสื้อ กรอบเพชรที่มันมีแบบจับงง
ใช่ใช่เกาะเพชรเจ็ดสีอะไรมณีเจ็ดแสงอะไรว่าไปอ่ะ
เตรงเตรงไอ้ใส่แบบไอ้ดอกแบบ ลิเกอย่างนี้นะ
ประมาณว่าเกาะเพชรเจ็ดสีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีไงถ้ามันมีมันก็เอาไง
โอ้ ไม่ถึงขั้น
เออถ้าเขามีเขาคงใส่นี่แหละ
โอ้ไอ้ปกติไอ้แต่งแบบนี้ก็เวลาไปมีพิธีบวงสรวงก็แต่งเหมือนกัน
ไม่มีบวงสรวงไงเหรอ
นี่ก็แต่ง ไม่เวลาไปทำบุญที่วัดอะไรแล้วก็มีพิธี
อ๋อพี่ใช่ไหมตัวพี่ใช่ไหม
ใช่ เขียนหนวดเขียนใส่แต่งเป็น ทหารนักรบก็แต่ง แต่งเป็นพญานาคก็แต่ง
เออ
แต่งเป็นพระเจ้า ไทยวรมันอะไรก็แต่งหมดแหละ
พี่นะ
ใช่ เพื่อ เขาเรียกว่าสื่อสัญญาณไง
อืม
เรียกว่าสื่อสัญญาณ แต่งหมด
คุยได้ทำไมผมจะคุยไม่ได้พี่ธรรมราชแกก็ไม่ไปรายการสักรายการให้เขาจี้สักหน่อยหนึ่ง
ผมไม่ไปหรอก วิดีโอคอลได้อยู่
เหรอ เออฝากถามนี่มีคนถามอยู่ว่ามีโอกาสที่ทางเชื่อมจิตเนี่ยจะเชื่อมไปถึงกลุ่มของ น้องหญิงท่านพี่ไหม
คือ น้องหญิงท่านพี่เนี่ย ถามว่าเขามีของเขาไหมเขาก็มีนะเขามี
มีของเขาคือมีของเหรอ
มีนะเขาก็เห็นเขาอะไรนะเขามีสัมผัสพิเศษเอางี้แล้วกันแต่ว่า
อ๋อเขามีของเขามีของมีครูคนละค่ายคนละนี่ปะหรือยังไงหรือคล้ายๆกัน
เขา คือเขามีเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขา อุปโลกนะเขาไอ้สัมผัสเรื่องพิเศษเนี่ยถ้าจากที่ดูเขามีนะ
เออ
แต่มันอยู่ในจุดที่บางทีพอรู้พอเห็นแล้วเนี่ยอะไรที่พิเศษกว่ามนุษย์ทั่วไปเนี่ยจะรู้ได้มันเหมือนกับว่ามันมีจุดที่ว่า มันมีจุดที่มันหลงไง
ฮะ
หลงเขาเรียกว่าหลงในฤทธิ์ในอภิญญาตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ
หลง
มันไม่ได้เอามาเป็นให้เป็นมันยังไม่ได้ถึงขั้นบรรลุธรรมไง
เออ
ของน้องหญิงเนี่ยเห็นไม่เห็นแต่การเห็นไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่ามันรู้บรรลุธรรมนะมันก็จะหลงไปอย่างเงี้ยหลงไปว่าเห็นไหมเอาไปเอามาก็ ไปละครคุณธรรมไปนู่น อย่างที่เขาทำมือสัมผัสอะไรเนี่ยบางทีถ้าไปถูกกับจริตคนเนี่ยเขาก็อาจจะรักษาหายก็ได้นะ
อันนี้เหรอ
โคกอะไรโคกกัน
เหรอ
อันนั้นแหละคือมัน เราจะ คือเราจะไปว่าเขาไม่มีไม่ได้นะเขามีนะ
คือสัมผัสได้เหรอหรือว่าไง
เขาสัมผัสได้นะ เขาไม่ใช่ว่าเขามั่วนะเขาสัมผัสได้
เราเนี่ยสัมผัสได้เหรอ
ไม่คือมองดูว่าลักษณะแบบนี้คือเขามีอยู่ เขามีอยู่
อืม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 
โคกโคกคือ
เหรอ
คลื่นอันนี้ไม่มีคลื่น
เออแล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีออกข่าวมาช่วงนึงว่าเขาโดนคุกคามอะไรอย่างเงี้ยเขาติดต่อพี่มาไหมเคยติดต่อพี่มาไหม
คือถ้าเคสนี้ไม่รับ
แต่ไม่ถามตอบคำถามก่อนเคยติดต่อมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแต่ว่าบอกเลยว่าถ้ามาไม่รับ
เคสนี้ไม่มันไม่ได้อยู่ในข่ายที่เรา คือการรับคดีเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมันจะ มีข้อพิจารณาอยู่
ครับ
คือไม่ใช่ว่ารับมั่วนะถ้าเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยโอเคถ้าว่ากันในเรื่องแพ่งพาณิชย์กฎหมายอาญาก็คือตามกฎหมายเลย
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะได้
ตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความเชื่อเรื่องศาสนาเนี่ยจะมีเกณฑ์การพิจารณารับอยู่
อืม
ของทางนี้นะ มีเกณฑ์ ไม่ใช่ว่ารับมั่ว
เกณฑ์ยังไงอ่ะ
อย่างพระเนี่ย อย่างเช่นพระเนี่ยโอเคพระเนี่ยพระถูกต้องคดีอะไรเงี้ยผิดถูกเดี๋ยวไปว่ากันอันนี้รับ
รับแน่นอน
ผ้าเหลืองมารับเลยสัญลักษณ์พระเจ้า
รับให้
วัดวาอารามเนี่ยรับเลย
ไม่ว่าจะผิดหรือถูกรับหมดเลย
รับหมดเลยจะผิดจะถูกอะไรว่ากันถ้าเป็นพระเหลือง
ค่อยว่ากันแต่รับก่อน
รับก่อน
แต่ว่าถ้าเป็นกองกลุ่ม พลังบุญใช่ไหมพลังบุญใช่ไหมอันนี้ยังก่อน
คือจะมีอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
ภิกษุภิกษุณีใช่ไหมครับภิกษุก็คือ
ครับ
ภิกษุณีก็คือชีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาก็จะแยกเป็นกลุ่มของกลุ่มที่เขา
อ่า
กลุ่มนักรบ
ครับ
ปกป้องศาสนาก็อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มที่เขาไปเรียกร้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยโอเคกลุ่มเนี้ย
ครับ
ถ้ากลุ่มนี้พิจารณาแล้วว่าเขาทำงานเพื่อปกป้อง ศาสนาในการปกป้องศาสนธรรมปกป้องครูบาอาจารย์เนี่ยแล้วคดีแล้วหรือปรึกษาคดีเนี่ยตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาให้หลายกลุ่ม
ครับ
กลุ่มอุบาสก
ฮะ
กลุ่มปกป้องไงปกป้อง
คือตอนนี้เป็นให้เยอะมากที่ปรึกษา
กลุ่มปกป้องไงอันนี้กลุ่มปกป้องไง
อืมอืม
ปกป้องเขาจะไม่สอนเขาจะไม่นำพาสอนเขาจะปกป้องอย่างเดียวคือปะชาดะคนที่มาลุกลามศาสนาเขาจะไปไล่ปะชาดะแบบเนี้ยเขาเรียกกลุ่มปกป้อง แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสืบทอด กลุ่มสืบทอดก็คือที่ไม่ใช่
แล้วกลุ่มกองทัพธรรมขออนุญาตนะฮะกองทัพธรรมเราไม่ได้รวมกับเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่รวมไม่ได้รวม
ไม่รวมเพราะเขา จัดการเราหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวคน
คนละแนวทางเหรอหรือว่าไง
ละสาย คือมันก็ไม่มันมีอย่างเรื่องปกป้องพระสงฆ์อะไรเงี้ยมันก็มีมันก็บางเรื่องก็แนวทางเดียวกันบางเรื่องก็เราก็มองว่ามันคนละแนวทาง คนละสีคนละสายก็คือ
อ๋อ
คง ก็ไม่เคยร่วมนะไม่เคยร่วม
ไม่เคยร่วมเพราะว่าเขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่ ก็มันก็มีเรื่องคดีมันก็คุยกันได้ไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อแต่ถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสร่วมก็ร่วม
ถ้ามันมีแนวทาง
อ๋อร่วมได้
แต่มันจะมีอีกข้อหนึ่งที่มันยังร่วมไม่ได้มันยังติดมันยัง
ข้อไหนข้อที่เขาล้างเชื่อมจิตหรือเปล่าหรือไง
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้มัน
อ๋อเลือกข้อไหนที่มันรวมกันไม่ได้
เรื่องนอกศาสนา ความเห็นไม่ตรงกันเรื่องนอกศาสนา
เขาอยู่ในศาสนาเรานอกศาสนาหรือว่าไง
มันมีเกี่ยวกับเรื่องความเห็นของกลุ่มนอกศาสนาแล้วกันไม่ต้องเอ่ยชื่อว่ากลุ่มไหนเลย เอาว่ากลุ่มนอกพระพุทธศาสนา
อ๋ออืม
เรียกว่ากลุ่มนอกพุทธศาสนาอันนี้คือกลุ่มปกป้องกลุ่มปกป้องเนี่ยคือถ้ามาปั๊บเนี่ยก็รับให้เลย ให้ความช่วยเหลือทางคดีเลยกับกลุ่มสืบทอดที่ไม่ใช่เป็นภิกษุ
อืม
ก็ดีก็คืออย่างน้องไนท์เนี่ยเขาเรียกว่าสืบทอด
สืบทอด
สืบทอดก็คือสอนไงสอนนำพาคนสู่การปฏิบัติไง
ทำไมไม่บวชเนนวะ
ก็ผู้ที่ดูแลศาสนาก็มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
เข้าใจทำไมไม่บวชมีโครงการบวชเนนไหมมีแนวทางบวชเนนไหมหรือว่ายังไง
ก็เคยถามอยู่ประเด็นเนี้ย
เขาว่าไง
น้องนายบอกว่าเป็นเณรใช้ฤทธิ์ไม่ได้
ฮะเป็นเนนใช้ฤทธิ์ไม่ได้
ผิดมันผิด คือเป็นเณรเนี่ยบวชเณรบวชพระเนี่ยต้องบวชเพื่อเรียนรู้และศึกษา
นี่แหละ อ่า
จะมาใช้ฤทธิ์ไม่ได้ฤทธิ์อย่างเช่นแบบว่านั่งสมาธิเพ่งแล้วแบบขอให้เรื่องนั้นสำเร็จรุ่ล่วงนี้ไม่ได้
เหรอ
หรือขอให้ อะไรพลังที่มันเหนือธรรมชาติเอาอย่างนี้แล้วกัน
ใช้ไม่ได้เลย
ผิด เขาเรียกว่าผิด
<laughs> เออเป็นภาระให้กองปราบเสียงบประมาณกับทนายไม่เกี่ยวหรอกก็สิทธิตามกฎหมายเป็นไงล่ะทีนี้บวชเนนเหตุผลที่บวชเนนไม่ได้
แล้วเขาตอบไปแล้วไงอันนี้ที่เอามาตอบได้เพราะว่าเคยตอบไว้เป็นคลิปแล้วว่า
อ๋อบวชเนนไม่ได้เพราะว่าใช้พลังไม่ได้
พลังฤทธิ์ไม่ได้
พลังฤทธิ์ไม่ได้มันผิดเหรอหรือว่าไงมันแพ้ครูหรือว่าไงมันจะถ่านไฟเข้าแทรกหรืออะไร
ฤทธิ์ก็หมายความว่าไปดูเพ่ง เขาเรียกว่าดูวาระจิตเนี่ย มันต้องใช้ฤทธิ์ดู
ลอง เขาเคยทำนายทายทักไหมเคยดูหมอให้กับกลุ่ม FC อะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่ใช่เป็นการดูหมอเราจะเป็นการดูวาระจิต
ดูวาระจิตยังไงเขาทักเขาทวงเขาแนะนำอะไรยังไงมีไหม
นั่นเลยเขาเรียกว่าดูวาระจิต
แต่มีใช่ไหมมีใช่ไหมแบบเอ้ยนี่ควรทำบุญที่นั่นนะอันนี้จะมีโครงมีเคราะห์อันนั้นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมีทายทักอยู่ไหม
มี
มี
แบบนี้มี
เขาเคยทักพี่ไหม
ก็เคยทักอยู่
เคยทักพี่ไหมเอ้ยถ้ามาได้โดนคดีด้วยกันนะอย่างเงี้ยเขาเคยทักไหม
มัน ก็มีพูดคุยอยู่
อ่ะเขาบอกว่าไง
ก็มันก็เป็นในเรื่องของการต่อสู้
เหรอเขาทักตั้งแต่แรกเหรอถ้ามาด้วยกันนี่โดนคดีไปด้วยกันนะต้องต่อสู้ช่วยกันอย่างนี้มีทักไหมอ่ะ
คือมันไม่ได้ชัดๆแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการต่อสู้ซึ่งเราก็เข้าใจว่าการต่อสู้เนี่ยคือในทางพุทธศาสนาในทางอะไรเราจะเชื่อว่ามันมีมาร
อืม
หมายว่ามารที่คอยมาขัดแล้วก็มาขวางในเรื่องของการสอนธรรมะอะไรพวกนี้มันมี
อืม
ซึ่งมันจะเป็นที่รู้กันสำหรับคนที่ทำงาน เกี่ยวกับพุทธศาสนาเขาจะรู้ว่า
อืม
มันมีพอมันมีปั๊บเนี่ยวิธีการในการที่จะ ขจัดปัดเป่าก็คือมันก็มีหลายเครื่องมือก็คือเราใช้ข้อขันติ ขันติหรือมุทิตา คอยยินดีหรือว่าในเรื่องของอุเบกขาอุเบกขาก็คือวางเฉยกับปัญญา
อืม
ถ้ากลุ่มพวกนี้มันวางเฉยไม่ได้มันก็ต้องใช้ปัญญาในการจัดการ
อืม
ปัญญาทางที่เป็นเครื่องมือทางโลกก็คือกฎหมายไง แต่ถ้าอันไหนที่เราวางเฉยได้อย่างเช่นไอ้พวกคอมเมนต์ KKK เนี่ยอันนี้ใช้ข้ออุเบกขา
เขาไปด่าพี่เหรอว่าเค
ไม่เวลามีคนมาด่าในคอมเมนต์อะไรเนี่ยเราจะใช้ข้อ
ในช่องผมก็ไม่เคยมีใครด่าพี่วันนี้ไม่มีใครด่าเลยขนาดอุตส่าห์ซ้อมไว้ถ้าใครจะเคก็เคนะไม่มีเคสักคนเขารักพี่นะ
ก็เนี่ยคือเครื่องมือในการกำจัด
เขาเอ็นดู
กิเลสมาเนี่ยมันก็จะมีหลายเครื่องมือไง ถ้าเป็นมาเป็นตัวตัวเลยอย่างเช่นเข้ามาระดมแจ้งความระดมร้องเรียนอะไรเนี้ยเครื่องมือที่เราจะจัดการเราก็ต้องใช้เครื่องมือทางโลกคือใช้ปัญญาก็คือข้อกฎหมายไง
อ่า อืม
แต่ถ้าเป็นคนมาคอมเมนต์ด่าเนี่ยก็จะใช้อุเบกขาคือวางเฉย
อ๋อ
แล้วก็การทำงานก็จะใช้ข้อขันติคืออดทนไง อดทนในการเพียรทำเพียรแก้ไขปัญหาอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าใช้
คือ
ขันติ
เวลาไปไหนมาไหนคนเนี่ยในกลุ่มของเชื่อมจิตคนก็ให้การต้อนรับปกติไหม
ก็ปกติเขานะก็ไม่มีอะไรนะ
เหรอมันมีเคสหนึ่งผมจำได้มันมีคนมาออกข่าวแล้วบอกว่าพี่กับทีมงานไปที่ไอ้โรงแรมมันไปที่รีสอร์ทมันไล่ออกไม่ให้พักเลยจริงไหม
ไม่มีไม่เห็นมีใครเคยไล่สิ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีหรอกมันมั่ว
อ้าวแล้วมันพูดมั่วดิทั้งนั้นอ่ะ
คือมั่วนี่คือใส่ร้าย
เออ
อ๋อเห็นอยู่นั่นน่ะมันพิมพ์ประมาณนี้มันว่าถ้าไปพักโรงแรมมันนะ มันจะไม่ให้พักมันว่าอย่างนี้แต่ว่า เคยเห็นอยู่ไอ้ที่ว่าทนายพัฒน์พูดวันนั้นน่ะ
อ๋อแต่มันไม่ได้บอกใช่ไหมว่าไอ้แต่พี่ไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคย โหถ้าไล่ขนาดนั้นน่ะ ก็คิดว่ามันก็จะ
มีเรื่องแน่มีเรื่องแน่ร้องแน่
อยู่สุขไหมล่ะถ้าว่าไปพักโรงแรมแล้วมาไล่แบบนั้นมันก็
เออ ร้องแน่มึงเจอร้องแน่ใช่ไหม
มึงก็ต้องโดนบ้างอ่ะเอ้า
อ๋อเออต้องร้องสคบเลยว่าไป
ใช่
ดีค่ะไปก็โดนนู่นนี่นั่น
ผ่านไปรอบไหนก็จะแวะไปหาร้องเรียนรอบนั้นแหละ มึงก็ไม่ได้อยู่สุข มึงก็จนกว่ามึงจะปิดกิจการละอ่ะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นจริง
เออกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ